สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ BG CSR Channel นะคะ ก็พาทุกท่านกลับมาอยู่ที่โรงเรียนวัดธรรมราชเจริญผลค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรมย้อนรอย CSR กันค่ะ ซึ่งถ้าจำได้นะคะ ก็เมื่อต้นปีเราได้มาสร้างโรงอาหารหลังนี้นะคะ มอบให้กับทางโรงเรียนค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลยกลับมาเยี่ยมเยียนน้องๆนะคะ ให้น้องๆได้มาดูน้องๆนะคะ ว่าโรงอาหารที่เราได้สร้างไว้ให้เนี่ยน้องๆได้ใช้ประโยชน์กันเต็มที่หรือเปล่าคะรวมทั้งวันนี้นะคะ เราก็มีขนมนะคะ มาแจกน้องๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกิจกรรมกันข้างในนะคะ วันนี้มีทั้งเกมนะคะ แล้วก็ขนมมาฝากน้องๆ เข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ
ย้อนรอย CSR โรงเรียนวัดธรรมราชเจริญผล 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 สนุกสนานอิ่มเอมกันทั่วหน้าสำหรับน้องๆ นักเรียนกว่า 100 คน ของโรงเรียนวัดธรรมราชเจริญผล ที่ได้มีโอกาสอันดีในการต้อนรับคุณสยามเศรษฐบุตร ผู้จัดการฝ่ายสำนักกิจกรรมเพื่อสังคมและสื่อสารในองค์กร และพี่ๆ จากบริษัทบางกอกกล๊าสจำกัดมหาชน ที่ได้นำกิจกรรมสร้างสรรค์และอาหารกลางวันแสนอร่อยมาเลี้ยงน้องๆ กันที่โรงอาหารแห่งใหม่ โดยเด็กๆ ต่างรับประทานกันอย่างเต็มอิ่ม สร้างความสุข ปลาบปลื้มแก่พี่ๆ ทีมงานรวมถึงคณะครูเป็นอย่างยิ่ง สำหรับการเดินทางมาเลี้ยงอาหารกลางวันในครั้งนี้ เป็นหนึ่งในกิจกรรมย้อนรอย CSR ที่ได้จัดขึ้นเป็นประจำโดยสลับสับเปลี่ยนกันไปตามโรงเรียนที่บริษัทบางกอกกล๊าสจำกัดมหาชน เคยเข้าไปให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ อีกทั้งโรงอาหารแห่งนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ 1 โรงงาน 1 โรงเรียน ที่บริษัทบางกอกกล๊าสจำกัดมหาชน ได้สร้างและส่งมอบให้แก่โรงเรียนวัดธรรมราชเจริญผลไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา